สอนนะ
สวัสดีค่ะลูกค้า โอ้ยพี่น้อง สร้างเหยียบง่าพญาเหยียบเมืองโอ้สร้างเหยียบง่าพญาเหยียบเมืองพระเอกอาร์ตอัตใจมาซื้อกาแฟกับน้ำแดงกิ
ว่า
น
มาขายได้สามเดือนแล้วแม่มันก็เห็นว่า
เอาแต่เขาใส่แต่คนมาซื้อว่ามาซื้ออย่างนี้
บอก ใส่ไผ่ใส่ไผ่ใส่ไผ่
ใส่อาจารย์สุวิทย์ใส่เมียเตเตใส่หยัง
บ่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 เห็นบ่เห็น
จะไป
บัดนี้เขานอนหลับหมดแล้ว
เมื่อนี้เห็น เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดโอ้ย
ปกติเขาซื้อไปแช่ถังน้ำแข็งไปอยู่แล้ว
แมนปกติเขาซื้อเห็นอยู่เห็นอีเตมาซื้อไปอยู่
แต่ว่ามันเบิดมื้อนี่ก็เลยได้มาซื้อเอง
เอา แสดงว่าเด็กน้อยยังมื้อเช้าบ่ได้กินปันสุกตัวสั่นตู้ปันสุก
ว่า เลี้ยงแต่น้ำเปล่าบ่นี่
อีโมดไปเอาหมู่บ้านได้หยังเกาะอีโมดได้น้ำโคก
ได้น้ำโคกกินซุมื้อซุมื้อให้หมดไป
ตู้ปันสุกเนาะ
นมจนว่าบ่ซื้อไว้เด้
เป็นหยัง
ว่ามันลากินหนูบด
<laughs>
เมื่อนั้นล่องสากมาแม่ล่องสากนี่แหล้วว่าสิไปกินไข่ต้มไหม
เออ
เสียไหม
<laughs> ขอบคุณนะครับไอ้เต้า ทอดขึ้นไปนะแม่
ตอนแล้ว
บ่
แม่ว่างวดหน้ามาเอาเลยบ่ต้องจ่ายไป
เอาก็จะวางสั่น
เออจังไดจังมาจังสัน
โอ้ยเธอแพ้น่ะเด้อจะมาสุฟังมา กาฟิลนี่ มีบัญชีเงินฝากตอนนี้สองพันเอ็ดอยู่ในร้านนี้ สามารถกินอะไรก็ได้ตั้งแต่ไป ตั้งแต่ปิดฮอตตั้งแต่นี้ฮอตปิดวงไหมสิกินเบิดบ่
มันไปไปกินแต่ก๋วยเตี๋ยวบัดเนี่ย
เออบอกมันก็มากินน้ำอยู่มื้อละสิบบาทเก้าบาทสามสิบ จนว่าไม่นุษว่าคือกินหน่อยแท้มันสิเบิดตี <laughs>
รับนั่นล่ะร้านร้านค้าสหกรณ์เนาะเขากินเท่านี้ล่ะ
เอออันพี่น้องผู้ใดสิฝากสหกรณ์ไว้พระเอกอาร์ตไกลเด้อจ้าเด้อมาฝากไว้เด้อ สิได้จัดแจ้งไปให้ซุมือซุมือเนาะ ไปใส่ตู้แช่ไว้เนาะจ้า
คันมองสิออกซื้อรถ
<laughs>
ดูอยู่เด้มองสิออกซื้อรถ
ไม่ได้ออกซื้อไผ่บอกพี่น้องซื้อๆ <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับไปนอนเลยครับปะนี่นอนมานี่
ขอบคุณครับ นอนบ่ไม่นอน
เอาไม่ได้ขับรถติเงินเจ้า
ครับ
ไปสิไปแวะขอนแก่นนึกเอาตัว
แม่น
ไปหาหลานความติดหลานพี่น้อง
คันคันนอนแล้ว นอนแล้วบ่ตื่นนอนแล้วบ่อยากตื่น
มันติดหลานเพราะสะอื่นสะอ่อนหลานหลายช่วงนี้แต่ซุ่มเบิงคลิปก็ยังขั้นเขียวเนาะ
ไปประกอบซิงซ่าของเล่นจนว่าเมื่อเช้านี่สไลเดอร์
เออเห็นอยู่ เห็นอยู่
ประกอบแล้วมันพยานซ้ำพอกับบ่เล่น
โอ้ยเล่นโพดไม่ใช่เต็นอันถ่ายคลิปลงอยู่
คันแม่คันย้ายบ่พาเล่นก็บ่เล่นของเฮา
เออ
ย่านจับขึ้นนั่งไห้ซ้ำมานี่
มันน่าจะเลือก
กำลังไปตาสร้างกำลังไปตาสร้าง
เดี๋ยวนี้ติดบ่อยที่ได้ใช่เลย
ฝ้าวเอาเจ้าของนั่นฝ้าวเอาลูกออกมา
นะ จะฝ่าเลยบ่รวยอยู่
กันสิมาเอาเขาเขากระบดประจำเดือนแล้วแม่เจ้าของ
แสดงว่าคนแก่ตัวนี้
<laughs> โอ้ยครับผม
มาแม่แม่
นะ
เขามีเหตุยังจะบอกกับเขา
โอ้โหนะ
เพราะว่าข่อยบ่มีคำบอก
โอ้
คนตอนนี้สบายดีสอบไปแล้ว
<laughs> ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอบอก
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอฉันรู้เรื่องอะไรนะ
<laughs>
ได้ได้หมดแล้ว ย่างสากแบบหน้าตาเสยเนาะ
ขอบคุณนะครับไอ้เต้าขอบคุณครับผมบ๊ายบาย